ดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ มาแล้วนะคะ อเอคนเมืองเลยนะคะเนาะ อเอคนเมืองเลยนะคะ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาเนาะค่ะเนาะ เนาะ เพิ่นให้มาบ่หลายหางเด้อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พอ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจอยู่เนาะค่ะเนาะ อเอคนเมืองเลย เราจะให้ชุดสามตัวก่อนนะคะเนาะ เอาไปตัดเล่นบนล่างได้เลยนะคะเนาะ จะไม่เขียนให้นะคะเนาะ เขียนให้แค่ชุดสามตัวสองตัวนะคะเนาะ มี สามหกสี่นะคะเนาะ แล้วก็ สามเก้าสี่นะคะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้ สองหกห้าเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สำหรับ ชุดสามตัวนะคะเนาะ ชุดสามตัวนะคะเนาะ ชุดสองตัวก็จะมี สองหก สองเก้าเนาะค่ะเนาะ เก้าสี่ กับกับหัวด้วยนะคะเก้ากับหกเนาะ เออก็อันนี้ก็กลับให้แล้วนะคะเนาะก็ไปตัดเล่นเอานะคะเนาะ สำหรับ อเอคนเมืองเลยนะคะเนาะ แล้วก็หกห้านะคะเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเนาะสำหรับอเอคนเมืองเลยนะคะงวดนี้เพิ่นให้มาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่คือตัวเด่นนะคะเนาะ ตัวเด่นสามตัวนี้นะคะเนาะไผมักหกห้าสามเก้าสามหกกระตัดเอาเด้อเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วก็ออกตัวนี้มันสิออกตัวเก่าอยู่บนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ผู้ใดมักก็กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับ คลิปนี้นะคะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแคปหน้าจอไปไว้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับ อเอคนเมืองเลยงวดนี้นะคะเนาะเลขกับบ่หลายหางได้พี่น้องพอลงทุนน่าลงทุนอยู่นะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ